อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมชัยวัฒน์ ชีนวงศ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานปุ่มกดนะครับของเจ้าตัว Raspberry Pi Pico นะครับ ในการเรียกใช้งานปุ่มกดเนี่ยนะครับของ Raspberry Pi Pico เนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้งานขา pin out แบบ Digital Input นะครับ ซึ่งการเรียกใช้งานแบบนี้เนี่ยก็เป็นการอ่านค่าแรงดันไฟฟ้าที่ขานะครับ โดยค่า logic ที่เราอ่านได้เนี่ยก็จะมี สอง ค่าก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ถ้าเราอ่าน logic ได้เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าแรงดันไฟฟ้าที่ขา pin out นั้นเนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับ ศูนย์ โวลต์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านได้ logic เท่ากับ หนึ่ง นะฮะ ขา pin out ของเราเนี่ยก็จะอ่านค่าแรงดันไฟฟ้าได้ใกล้เคียงกับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ถ้าเป็น Raspberry Pi Pico นะฮะ เจ้าตัว Raspberry Pi Pico เนี่ยขา pin out ที่สามารถเรียกใช้งานแบบ Digital Input เนี่ยนะครับ มีขาอะไรบ้างนะฮะ ก็จะสามารถที่จะเรียกใช้งานได้ทุกขาเลยนะครับสำหรับ Raspberry Pi Pico นะฮะ เอาละครับ เรามาดูวิธีการต่อเรียกใช้งานปุ่มกดกันนะครับ การต่อปุ่มกดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเรียกใช้งานนะฮะ ก็จะมี สอง แบบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการกดแล้วนะครับ ให้มีสถานะที่ เอ็ม ซี ยู ของเราเนี่ยศูนย์โวลต์หรือว่าใกล้เคียงศูนย์โวลต์เราก็จะต่อแบบนี้นะครับ โดยปุ่มกดอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะต่อเข้ากาวนะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับสถานะนะครับ ให้มีแรงดันไฟฟ้าใกล้เคียงกับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ หรือว่าหลังจากที่เรากดปุ่มแล้วเนี่ยนะครับมี logic เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็จะต่อในลักษณะแบบนี้ก็คือเราจะต่อปลายด้านหนึ่งของปุ่มกดเข้ากับ วี ซี ซี นะครับ อีกปลายด้านหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับ เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่การต่อในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ สถานะก่อนหน้ากดเนี่ยอ่ามันจะไม่ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นสถานะ logic ศูนย์หรือว่า logic หนึ่งนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะควบคุมให้รู้ว่าก่อนหน้ากดปุ่มเนี่ยมันมีสถานะอะไรนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ โดยถ้าเราต้องการสถานะนะครับ หลังกดปุ่มเป็นศูนย์นะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อปลายด้านที่ต่อเข้ากับ เอ็ม ซี ยู เนี่ยนะครับ เข้ากับ วี ซี ซี นะครับ โดยมี resistor เนี่ยมาต่ออนุกรมนะครับ คั่นเอาไว้นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราต้องการต่อในลักษณะ logic เท่ากับ หนึ่ง หลังจากกดปุ่มเนี่ยนะครับ เราก็ปลายด้านหนึ่งที่เราต่อเข้ากับ เอ็ม ซี ยู เนี่ยเราไปต่อเข้ากับกาว แล้วก็มี resistor นะครับ มาต่อแบบอนุกรมไว้นะครับ resistor นะครับ ค่า resistor เนี่ยก็สำคัญนะนะครับ เพราะมันจะเป็นการแบ่งแรงดันนะครับไฟนะฮะ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ เราก็จะใช้ resistor ประมาณสัก สิบ เค นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา เขียน อ่านปุ่มกด ทั่วๆไปแบบธรรมดาทั่วๆไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะต่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้า เราต่อแบบนี้เผอิญเราหา resistor ไม่ได้นะครับ เราต่อแบบนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมีวิธีการเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ มาดูเลยแล้วกันนะครับ อ่าต่อไปเราลองมาเขียนคำสั่งเรียกใช้งานนะครับ ปุ่มกด ในภาษา Python นะครับ ของเจ้าตัว Raspberry Pi Pico นะครับ ในปุ่มกดของผมเนี่ยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็เป็นแบบ เนี่ยเลยนะครับ ก็คือมีทั้ง pull up นะครับ แล้วก็ pull down นะครับ ให้เราเลือกใช้งานหรือว่าให้เราทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นแบบ pull down ก่อนนะครับ ในตัว pull down เนี่ยนะครับ สิ่งที่เรารู้เบื้องต้นก็คือนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มจะมีสถานะเป็นศูนย์นะครับ ถ้ากดปุ่มจะมีสถานะเป็น หนึ่ง นะครับ การต่อนะครับ ในลายวงจรเนี่ยก็จะมีการสกรีนนะครับไว้ S ก็คือ Signal วี ซี ซี แล้วก็เก้าเราก็ต่อตาม นี้เลยนะฮะ จะเสียบเข้าไปทีเดียวเลยนะครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อย จากนั้น ผมก็จะมาเขียนคำสั่งนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราก็เสียบนะครับบอร์ดของเราเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นเราก็มา new file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ โดยการตั้งชื่อเนี่ยเราก็เซฟไปที่ disk คอมพิวเตอร์ของเราก่อนก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้คำว่า sw underscore test แล้วกันนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ <coughs> ผมก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาพร้อมที่จะเขียนโปรแกรม นะครับ เรียกใช้งานปุ่มกดในภาษา Python แล้วนะครับ การเรียกใช้งานปุ่มกดนะครับของ Raspberry Pi Pico เนี่ยก็จะเหมือน กันกับการเรียกใช้งานขา จี พี ไอ โอ ทั่วๆไปนะครับ เราจะต้องนำเข้าโมดูล pin เข้ามานะครับ โดยเริ่มต้นก็คือ from นะครับ from machine นะครับ import pin นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ define นะครับ หรือว่ากำหนดขานะครับที่เราเรียกใช้งานเนี่ยในโหมดต่างๆนะครับ ในที่นี้เราเรียกใช้งานขาในโหมด input นะครับ ก็คือ เราก็จะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะ กำหนดขาต่างๆเนี้ยไว้ในตัวแปรนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อตัวแปรว่า เอส ดับเบิลยู แล้วกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย pin นะครับ pin ตัวใหญ่นะครับ pin วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ขาที่ผมกำลังเรียกใช้งานก็คือขา จี พี สิบ นะครับ ซึ่งก็จะถูกกำหนดในโหมด in dot in นะครับ ถ้าเป็นโหมด input นะครับ เราก็ใช้เป็น pin dot in นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาแสดงค่านะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มแล้วนะครับ ว่า ค่าที่เกิดขึ้นนั้นนะมีค่า logic เป็นอะไรนะครับ การแสดงผลนะครับ ผมก็จะแสดงไปที่หน้า shell นะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ ตอนนี้การแสดงผลนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง print นะฮะ print print อะไรนะครับ print sw นะฮะ dot value dot value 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 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ dot value วงเล็บเปิดปิดนะครับ อันนี้คือคำสั่งแสดงผลนะครับ ของปุ่มกดนะฮะ ก็คือ sw dot value sw มาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้นะครับ value ก็คือ สถานะหรือว่าค่าที่อ่านได้นะครับ โดยการแสดงผลไปที่หน้า shell ตรงนี้นะครับ แต่การแสดงผลของปุ่มกดเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะทำการวนลูปนะครับ โดยครอบด้วยคำสั่ง while นะครับ to เห็นไหมฮะเพื่อที่จะให้มีการวนลูปนะครับ ของการเรียกใช้งานปุ่มกดไปเรื่อยๆ ภายใต้คำสั่ง while to เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทำการแท็บนะครับของคำสั่ง print ของเรามาหนึ่งแท็บนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมารันดูนะครับ รันผมก็จะคลิกไปตรงไอคอนสีเขียวตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่ะมาแล้วนะครับ เราลองกดปุ่มดูนะครับ อะไรมีอะไรเกิดขึ้นไหมฮะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เราก็จะเห็นเป็นเลขหนึ่งโผล่ออกมาแวบๆนะครับ จากตรงนี้นะครับ ผม ได้ทำการทดสอบไปเบื้องต้นแล้วมันก็เจอปัญหานะครับว่า ในการกดปุ่มเนี่ยนะครับ บางทีมันมีการหน่วง อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นั้น เราก็ควรที่จะ import เวลาเข้ามาด้วยแล้วกันนะ ลองดูนะครับ ผมจะ import time เข้ามานะครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็จะหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลาก็คือใช้คำสั่ง time sleep นะครับ หน่วงเวลาสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองรันใหม่นะครับ อพอรันเสร็จปุ๊บก็ลองมากดปุ่มดูอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้คำสั่งปริ้นไปเลยนะครับ บางที การแสดงผลในหน้า shell ของเราเนี่ยมันจะหน่วงมันจะหน่วงหน่วงมันจะเพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้นะครับ ดังนั้น ผมก็เลยลองใส่ time sleep เข้ามานะครับ เราก็จะสามารถกดปุ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเรียกใช้งานขาปุ่มกดได้แล้วนะครับ โดยใช้คำสั่งประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจาก pull down ของผมเป็น pull up บ้างนะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไปนะครับ ถ้าเป็น pull เอ่อถ้าเป็น pull up นะครับ ก่อนกดปุ่มจะมีสถานะเป็นหนึ่งอ่าพอเรากดปุ่มก็จะมีสถานะเป็นศูนย์นะครับ แต่ตรงนี้เราจะเลือกใช้ โมดูลสวิตช์นะครับ แบบไหนก็ได้นะฮะ ทั้งสองแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลอง เอ่อ จะลองต่อวงจรเหมือนกับข้างต้นนะครับ เหมือนกับ เดี๋ยวนะฮะ เปิดตัวนี้ก่อน นี่ผมจะลองต่อวงจรแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้งานดูว่าเราจะมีวิธีการยังไง ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเอ่อ resistor ในการที่จะดึงนะครับ หรือว่าแบ่งแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราจะ เขียนโปรแกรมยังไงนะครับ นั้นผมก็จะทำการดึงอ่ะอย่างตอนเนี้ย ของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูไอ้ตัว pull down ก่อนแล้วกันนะ pull down การแบ่งแรงดันเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะแบ่งแรงดัน สถานะตอนแรกเนี่ย ไปที่ ขา ground นะครับ เพื่อที่จะกดปุ่ม แล้วจะมีสถานะเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็จะดึงกาวออกนะครับ นะ ดังนั้นผมจะดึงกาวออกนะครับ ตามภาพ นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับ นี่ ผมก็ได้ทำการดึงขากาวของผมออกมาแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเสียบเฉพาะสายสัญญาณกับขา วี ซี ซี นะครับ แล้วเรามาดูว่าการอ่านเขาจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมครับ การอ่านนะครับของเขาเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย ตอนที่เรายังไม่ได้กดปุ่มเนี่ย เขาจะไม่รู้ตัวเองว่าเขามีสถานะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มนะฮะ พอเรากดปุ่มปุ๊บ เขาจะรู้ว่าเขามีสถานะเป็นหนึ่งนะ เพราะว่าหลังจากที่เรากดปุ่มแล้วเนี่ยนะครับ ขาไฟจาก วี ซี ซี เนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปที่ขา เอ็ม ซี ยู ของเราก็คือวิ่งเข้าไปที่ขา Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ แล้ว Raspberry Raspberry Pi Pico เนี่ยก็จะสามารถที่จะอ่านแรงดันไฟฟ้าได้นะครับ ก็คืออ่านแรงดันไฟฟ้าได้เท่ากับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีสถานะ logic เท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าผมไม่กดปุ่มนะครับ ตอนนี้ผมไม่กดปุ่มนะครับ ถ้าผมไม่กดปุ่มเนี่ยนะครับ ตอนนี้ขา อ่า จี พี ไอ โอ เนี่ยหรือว่าขา จี พี สิบ ของผมเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่รู้ว่าสถานะตอนนี้ของปุ่มกดเป็นอะไรเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่ม ตัวแปรเข้ามาอีกหนึ่งตัวภายในวงเล็บตรงนี้นะครับเพื่อที่จะบอกว่าก่อนกดปุ่มเนี่ยเขามีสถานะอะไรนะครับตอนนี้ก็คือถ้าเรากดปุ่มปุ๊บ เขาจะมีสถานะเป็นหนึ่งแสดงว่าวงจรนี้เป็นวงจร pull down นะครับนั้นเราก็จะพิมพ์คำว่า pin นะครับ pin dot pull underscore down นะครับ D O W N นะครับเข้าไปนะครับ แล้วผมจะลองรันดูนะครับ อ่าละนะฮะ สถานะก่อนกดปุ่มของเราก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็หลังกดปุ่มก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เป็นโมดูลอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น pull up นะครับ ถ้าเป็น pull up เนี่ยนะครับเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงขาตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่าถ้าเป็น pull up นะครับ pull up ของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องต่อ signal นะครับของเรา แล้วก็อีกขาด้านหนึ่งเนี่ยเราจะต้องต่อกาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าในวงจร pull up ของเราเนี่ยนะครับอ่า เขาจะมีการแชร์แรงดันหรือว่าแบ่งแรงดันไปที่ขา วี ซี ซี นะครับ นั้น เราก็เลยถอด วี ซี ซี ออกนะครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนคำสั่งตรงนี้ให้เป็น up ด้วยนะฮะ แล้วเราลองมารันดูนะครับ ตอนนี้สถานะของเราเนี่ยก่อนกดปุ่มเป็นหนึ่งนะครับแล้วหลังกดปุ่มเป็นศูนย์นะครับ อ่า อ่าสรุปนะครับถ้าเราไม่มี resistor นะครับในการแบ่งแรงดันนะครับ เราก็ใช้ คำสั่งนะครับ เรียกใช้งานประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับ ก็เป็นการเรียกใช้งานปุ่มกดนะครับก็เป็นแค่การอ่านค่าปุ่มกดเท่านั้นเองนะครับ แล้วในคลิปต่อไปเนี่ยก็ค่อยมา เรียกใช้งานปุ่มกดในรูปแบบคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ